เรื่องคืนที่ไม่มีใครควรกลับไป บ้านหลังนั้นตั้งอยู่นอกชุมชน ห่างจากถนนใหญ่เกือบหนึ่งกิโลเมตร รายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุมราวกับป่าเล็กๆ ผู้คนในหมู่บ้านเรียกมันว่า บ้านคำร้อย เพราะเชื่อว่าครั้งหนึ่งเคยมีเสียงกระซิบแปลกๆ ดังออกมาจากภายในตลอดคืน หลังเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเมื่อสิบปีก่อน ไม่มีใครกล้าเหยียบเข้าไปอีก ยกเว้น กลุ่มเด็กวัยรุ่นสี่คน ธันวา พูดน้อยแต่กล้าบ้าบิ่น โฟกัส สายขำ แต่ขี้กลัวที่สุด นานา ชอบเรื่องลี้ลับและอยากพิสูจน์ผี ไทเกอร์ ช่างภาพสมัครเล่น ชอบหาที่หลอนๆถ่ายรูป ทั้งหมดมาพร้อมความคิดโง่ๆในคืนหนึ่ง ไปท้าผีบ้านร้างกันปะ ทางเดินสู่บ้าน เวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ลมเย็นจัดพัดมาพร้อมกลิ่นอับ ธันวาใช้ไฟฉายส่องทาง ในขณะที่ใบไม้บนพื้นกรอบแกรบอยู่ใต้ฝ่าเท้า เสียงจิ้งหรีดเริ่มเงียบลงเรื่อยๆ ราวกับสิ่งมีชีวิตทั้งป่า ไม่อยากเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พวกเขากำลังจะทำ โฟกัสบ่นเบาๆ เฮ้ย ทำไมมันเหมือนมีคนเดินตามวะ ไทเกอร์หัวเราะล้อ <laughs> เสียงลมมั้งมึง อย่าเวอร์ แต่ธันวากลับหันหลังไปช้าๆ มองเข้าไปในความมืดของป่าที่ไร้แสง เหมือนไม่มีอะไร แต่ก็เหมือนมีเงาอะไรยืนอยู่ไกลๆ หน้าบ้าน บ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่ที่ทรุดโทรมน่าขนลุก ผนังแตกร้าว ไม้ผุ กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากภายใน เหมือนมีอะไรตายอยู่ข้างในนานแล้ว ประตูหน้าบ้านปิดสนิท แต่ในช่องว่างระหว่างไม้แตก ดูเหมือนมี ดวงตา อยู่หลังเงาดำ นานาสูดหายใจ โอเค พวกเราเข้าไปกัน ประตูบ้านส่งเสียง เอียด เอียด เหมือนถูกเปิดเอง ทั้งสี่คนชะงักพร้อมกัน ห้องโถง ภายในเต็มไปด้วยฝุ่น โต๊ะเก่าๆล้มระเนระนาด เศษกระจกแตกบนพื้นทุกที่ ไทเกอร์หยิบกล้องมาถ่าย แชะ แชะ แต่รูปที่ได้กลับมีเงาคนยืนอยู่หลังพวกเขา ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น โฟกัสตัวสั่นมมึงดูดีๆนะ นั่นคนใช่ป่ะ รูปต่อมา เงานั้นขยับใกล้ขึ้นมาอีก นานากลืนน้ำลาย ไปชั้นสองกัน หน้าต่างมันเปิดอยู่ อาจมีคนอยู่จริง ๆ แต่ความรู้สึกในบ้านนั้นเหมือนมีใครมองพวกเขาจากทุกมุม บันไดไม้เก่า ธันวาเดินนำ พอเหยียบขั้นบันได ปั้ง ขั้นหนึ่งหักจนขาเขาเกือบตกลงไป ทันใดนั้น ทั้งสี่คนได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมาจากทุกทิศ อย่า ขึ้น มา กลับ ไป นานาหน้าซีด ใครได้ยินเหมือนเราไหม แต่รอบตัวกลับเงียบนัน และเสียงนั้นก็หายไปในอากาศเหมือนไม่เคยมี ห้องเด็ก ประตูห้องแง้มอยู่ และมีรูปการ์ตูนเด็กติดอยู่บนผนังที่ลอกจนแทบมองไม่เห็น ไทเกอร์ถ่ายรูปตามนิสัย แชะ แชะ แต่รูปที่ได้กลับปรากฏเด็กผู้หญิงยืนหน้าประตู แต่ตอนถ่ายไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ทันใดนั้น ตุ๊กตาผ้าเก่าๆบนพื้น กลิ้งออกมาเอง ช้าๆ โฟกัสร้อง เฮ้ย ตุ๊กตาหยุดตรงปลายเท้าของเขา และมีเสียงหัวเราะเด็กผู้หญิงดังอยู่ข้างหู <laughs> ธันวาพบสมุดปกเก่าในลิ้นชักหนึ่ง มีข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ลูกของฉันยังอยู่ในบ้าน เธอไม่ไปไหน เธอเล่นกับฉันเสมอ แม้วันที่ฉันตายไปแล้ว หน้าต่อมาเขียนว่า คืนนี้ เธอเรียกฉันจากหน้าห้อง ฉันทำตามเสียงกระซิบ และมันทำให้ฉันไม่ได้ออกจากบ้านนี้อีกต่อไป นานาหน้าเผือด คือ แม่กับลูกตายที่นี่เหรอ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าของเด็กวิ่งอยู่บนเพดานเหนือหัวพวกเขา ตึก ตึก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  ห้องนอนใหญ่ ห้องนี้ต่างจากห้องอื่น มันดูเหมือนมีคนอยู่ล่าสุดเมื่อสิบปีก่อน เตียงยังมีผ้าปูเก่าอยู่ ธันวาเดินเข้าไปช้าๆ และพบรูปครอบครัวหนึ่งตกอยู่บนพื้น แม่ พ่อ ลูกสาวตัวเล็กๆ แต่ใบหน้าของลูกสาวถูกขีดด้วยปากกาดำจนหมด จนแทบไม่เห็นหน้าที่แท้จริง นานาพูดเบาๆ นี่มันโหดร้ายมากนะ ทันใดนั้น ไฟฉายของธันวาก็ดับ ความมืดโอบล้อมพวกเขา แล้วเสียงเด็กผู้หญิงก็ดังขึ้นข้างเตียง เล่นด้วยกันไหมคะ โฟกัสกรีดร้อง แต่ไม่มีใครช่วยเขาได้ เพราะไฟฉายของทุกคนดับพร้อมกันหมด เมื่อทุกคนเปิดไฟได้อีกครั้ง ไทเกอร์หายไป เหลือเพียงกล้องของเขาวางอยู่กับพื้น เมื่อธันวาเปิดดูรูปสุดท้ายในกล้อง มันคือรูปไทเกอร์ถูกลากเข้าความมืด โดยแขนซีดของผู้หญิงคนหนึ่ง นานากรีด เราออกไปเดี๋ยวนี้ แต่ประตูห้องปิดดังปั้ง เหมือนมีคนล็อกจากด้านนอก เงาของผู้หญิงยืนอยู่หน้าประตู ผมยาวปิดหน้า คอเอียงผิดรูป ขาเดินลากไปมาเสียงครืด เธอพูดด้วยเสียงแผ่วเบา เหมือนลมหายใจคนใกล้ตาย ไม่ให้ออก อยู่กับฉัน เหมือนเขาธันวาส่องไฟ ใบหน้าที่ซ่อนอยู่ภายใต้ผมค่อยๆเผยออก ดวงตาขาวโผลน ปากฉีกจนถึงใบหู ผิวเหมือนคนตายหลายวัน และด้านหลังเธอ เด็กผู้หญิงที่ไม่มีหน้าเยือนเกาะชายเสื้อแม่อยู่ นานาร้องเสียงหลง วิ่ง ทั้งสามคนพยายามวิ่งลงบันได แต่เสียงฝีเท้าของเด็กวิ่งตามมาติดๆ ประตูบ้านถูกแรงบางอย่างกระแทกปิดสนิท แม้ธันวาจะใช้แรงทั้งหมดดึงก็ไม่ขยับ โฟกัสหันหลังไปเห็นเด็กผู้หญิงยืนอยู่กลางบ้านนั้น เธอเอียงคอ ก๊อบ แล้วพูดว่า ช่วยเล่นกับหนูหน่อยสิคะ ตุ๊กตาบนพื้นหลายสิบตัว ค่อยๆ หันหน้ามองทั้งสามคนทีละตัว เสียงผู้หญิงดังขึ้นในหัวของธันวา แก เหมือน เขา อยู่ เป็นเพื่อน ฉัน ร่างผู้หญิงผีโผล่ด้านหลังธันวา รวบตัวเขาไว้และลากเข้าความมืดของห้องโถงด้านขวา ธันวาตะโกนสุดเสียง วิ่งไป อย่าหันกลับมา นานากับโฟกัสตัดใจ ร้องไห้วิ่งไปทางประตูหลังบ้าน ประตูหลังเปิดเองราวกับล่อให้หนี ลมพัดแรงผิดปกติ กลิ่นเหม็นเน่าหนักขึ้นจนแทบอาเจียน ทั้งคู่ไม่สนใจรีบพุ่งออกจากบ้าน ขณะกำลังจะข้ามรั้ว โฟกัสได้ยินเสียงเด็กกระซิบที่ข้างหูว่า ไว้กลับมาเล่นกับหนูอีกนะ เขาหันหลังกลับตามสัญชาตญาณ และเห็นเธอ เด็กหญิงไร้หน้า ยืนห้อยหัวลงมาจากหลังคาบ้าน พร้อมยกมือโบกเบาๆ อีกหนึ่งเดือนต่อมา นายตำรวจพบศพไทเกอร์และธันวาในบ้านร้าง สภาพไม่ควรบรรยาย นานาและโฟกัสรอดมาได้ แต่พวกเขาไม่เคยกลับไปที่หมู่บ้านอีก เพราะทุกคืนก่อนนอน ทั้งสองยังคงได้ยินเสียงเด็กกระซิบจากมุมคน มาเล่นกับหนูอีกนะ